สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องแพง
โอเค
ฮะ มาครับ โอ้โห มาแล้วนะฮะ รู้สึกว่าต้นจะเหนื่อยสุดเลยนะ เพราะว่ารู้สึกเหมือนได้ออกกำลังกายไปฟิตเนสมาเลยทีเดียวนะฮะ นะ นี่เขาบอกว่าเป็น character เขานะ ต้องมีแว่นตาด้วยนะฮะ
อืม
อ่า และนอกจากนี้ครับมาจะเจอกันแล้วอ่ะเป็นยังไงกันบ้างนะฮะกับสองหนุ่มหนึ่งสาวนะฮะจากบ้าน เอ เอฟ สี่และห้านั่นเองครับพ่อแพรก็เปลี่ยนลุคไปเลยนะ โอ้โหนะชอบ
โหส่วนปั๊มก็นะคะผอมลงมากๆแล้วก็หล่อมากๆด้วยจริงไหม
ปกตินะจะเป็นเขาบอกว่าเป็นลุคออกเกาหลี อันนี้นะฮะดูบอกว่าดูเป็นผู้ชายแบบว่าอะไรยังไงนะแต่งตัวแนวแนวอะไรนะ
เดิน
นึกนึกว่าหื่นครับผม
โอ้ยพี่เติ้ลเห็นแล้วแบบอยากแต่งตัวเหมือนปั๊มเลยนะคะโหเท่มาก
ไม่หืนนะ อยากแต่งนะฮะถ้าน้องหน้าหื่นพี่ก็นะไม่ไม่ไม่เหลือแล้วล่ะฮะเอาเป็นว่านะครับเมื่อกี้ผ่านไปแล้วนะฮะกับสามท่านนะครับ
อืม
ก็แต่ละคนนะฮะ
เฮ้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 โอเคโอเค
อ่ะมาแล้วมาแล้วเย
อ่านะฮะ
้
อ่าโอเคนะฮะหลังจากพักดื่มน้ำหนึ่งท่านแล้วได้แว่นประจำตำแหน่งมาแล้วนะฮะต้นมาแล้วนะครับโอ้
ที่ผมใส่ ครับผมที่ผมใส่ไม่ใช่อะไรกลัวลืมกลัวลืม
อะไรนะ
เอาวางทิ้งไว้เดี๋ยวกลัวลืมกลัวลืม
โอเคนะโอ้ยลืมไว้ก็ได้พี่จะได้เอาไปประมูลนะฮะเอาวันนี้นะครับมาจะเจอกันแล้วนะครับพร้อมด้วยแต่ละคนเนี่ยมาซิงเกิลใหม่แล้วก็ลุคที่เปลี่ยนไปนะฮะขอถามหญิงสาวก่อนละกันครับเพราะ
ครับผม
จ้ะ
ว่าหญิงสาวหนึ่งเดียวของเราโอ้โหว่าแพงพี่ชอบลุคเขาแพงมาก
เป็นไงฮะ
เยี่ยมยอด
คือแบบว่าเราตั้งใจอย่างนี้มานานเฮ้ยไม่ทำไมต้องบอก เฮ้ยทุกคนเด่นหมดเท่ากัน
เออ
อ่าให้ว่าแพงก่อนโอ้ต้นต้นถอยขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่เป็นไรพี่ให้ให้ให้น้องเขาพูดไปก่อนเหนื่อยอยู่เหนื่อยอยู่
อ่ะ
เอาละฮะ
มามาทุกคนมีแฟน
เป็นไงบ้างครับ
มามามา
คลับ
เป็นไงบ้างพระแพงความรู้สึกในการถ่ายชุดว่ายน้ำมาครั้งแรกนะ
เฮ้ยจริงเหรอ
เซ็กซี่มากดูแล้วนะคะชอบทุกรูปเลย
เซ็กซี่มาก ใครที่เห็นนี่ไม่ต้องตกใจนะครับว่าคนละคนกันหรือเปล่านะครับ
ฮะ
คนเดียวกันคือเซ็กซี่นี่
สวยสวยไงโต
ชม
ผมเชื่อ
เป็นสาวแล้ว
คือเชื่อแล้วนะครับเขาบอกว่าเขาบอกว่าเถียงกันตลอดนะแต่ในบ้านเออนอกบ้านนะฮะก็ยังเหมือนเดิมนะแต่สนิทกันหรือ
กัดกันตลอดกัด กัดกันตลอด
อืม
หรือจริงๆเกลียดกัน
สนิทกัน
เกลียด
จะเกลียดหรือจะสนิทเนี่ยเตรียมกันก่อนแก สนิทกัน
อ่าสนิทกันแล้วเกลียด
อ่ะสรุปว่ารักกันดีโอเค
เกลียดกันจริงๆมันแค่เป็นข่าวในข่าวอ่าแต่จริงๆแล้วรักกันดี
อ่า รักกันดีนะฮะโอ้โหกัดฟันจะเลือดซิบเลยทีเดียวนะ
อ่ะมาพูดถึงซิงเกิลใหม่กันดีกว่านิสัยไม่ดีไหนลองพูดถึงดีกว่านะคะว่าแตกต่างจากซิงเกิลที่แล้วแล้วเนี่ยยังไงบ้าง
อ่าอ่า
ก็อย่างในอัลบั้มนี้ซิงเกิลเพลงแรกที่ปล่อยมา
ครับ
มันก็จะเป็นค่อนข้างที่จะเป็นตัวเองมากขึ้น เพราะว่าเออ
อืม
นิสัยไม่ดีเหรอ
ฮะ <laughs> ผมว่าแล้วเนี่ยว่าต้นต้องเล่น
แรง
แรงตลอดอ่ะ
นะฮะ อ่า
เอ่อส่วนเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วที่เพลงออกซิงเกิลมา มันค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะมันรวดเร็ว แล้วเราก็ยังไม่ได้มีอะไรที่เราแบบว่าคิดอะไรมากมาย
อืม
แต่ว่าพอครั้งนี้มันผ่านมาสามปี
ค่ะ
แล้วเรารู้สึกว่าเราอยากทำเอง
ครับ
เราอยากแต่งเอง เราอยากดูทำนองเองอะไรอย่างเงี้ย แพงก็เลยรู้สึกว่าเออครั้งนี้แหละ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเราผ่านมาสามปีดีในวงการบันเทิงเราค่อนข้างที่จะอยากเป็นตัวเอง
อืม
แล้วก็ได้ได้ present ในสิ่งที่เราเป็นให้กับคนดู
ค่ะ
แล้วก็ให้กับแฟนเพลงที่ยังไม่เคยเห็นเราแบบนี้ฟังกัน
อ่า
ซึ่งซึ่งเป็นอะไรที่แพงชอบชอบมาก เรามีโอกาสที่แบบร่วมงานกับคนนั้นคนนี้ที่เจ๋งๆเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
อืม ชัดเจนมากเพราะว่าสไตล์นี่นะคะโอ้โหแบบรู้ได้เลยว่าโตขึ้นพัฒนาขึ้น
คือต้องบอกว่า ปกติถ้าเห็นพระแพงมาก่อนเนี่ยก็อาจจะรู้ว่าเออดูห้าวอยู่แล้วนะฮะก็แต่ว่าครั้งนี้ครับเธอเปลี่ยนไปเลยแต่
อืม
ค่ะ
ว่าชอบมากจริงนะฮะแล้วก็รวมถึงแนวเพลงที่บอกว่าแต่งเองด้วยมีส่วนร่วมหมดเลยแล้วนิสัยไม่ดีที่แต่งด้วย
ค่ะ ค่ะ แต่งด้วย
ไม่แต่ตเรื่องจริงหรือเปล่าไม่ใช่
จริงๆ คือถ้าถ้าถามในในไปเอ่อแรงบันดาลใจในการแต่งเพลงนี้มันมามันมาจากเรื่องจริง
อ่า
อ่า
แต่ว่าแพงอยากเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราอยากเป็นอะไรที่มันมีเรื่องราวเยอะจนเรารู้สึกเราอยากระบาย แต่ว่าเราระบายทางทางเพลงให้มันรู้สึกว่ามีประโยชน์มากกว่าที่เราจะไปเอ่อลงในโพสต์ด่าใน Facebook หรือว่าจะอะไรอย่างนี้เราลองเป็นเพลงให้คนรู้สึกว่าเออมันเป็นเพลงฟังดีกว่า
อ่าฮะ ทำอะไรดีกว่า ใช่ไหม อื ม
แล้วก็อย่างที่บอกคือเปลี่ยนไปคืออย่างอย่างอัลบั้มนี้มันจะมีกลิ่นพังขึ้นมาเยอะ
อ่า
ค่ะ
ใช่ซึ่งแพงชอบตั้งแต่เด็ก
ครับผม
อืม
มากด้วยนะคะ
เออต้นฮะใจเย็นนิดนึงนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้จัดเต็มแน่นอนนะฮะ
เก่งมาก เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวจะได้ได้ถึงซีนแล้วนะคะสักครู่สักครู่
คือบอกว่ายังไม่ถึงซีนต้นฮะต้น
รู้
นิดนึง
ถอยก่อนนะฮะให้
รู้รู้
นิดนึง
ซีนพระแพงก่อนนะฮะเอาว่า
อ่ะพูดถึงปั๊มดีกว่าโอ้โห
อ่าพระเอกมาที่หลังนะอ่ะ
นะคะเมื่อสักครู่นี้โอ้โหเหนือทางเหนือสุดยอด
มามาถึงน้องพระเอกบ้างดีกว่าฮะปั๊มฮะซิงเกิลของเราเป็นยังไงบ้างโอ้โห
อ่า
ครับผม
ฮะเพลงนี้ร้องอะไรนะ
ระยะห่างไม่มีระยะห่าง
วันนี้หนังสือ
ระยะห่างครับผม
ระยะห่าง
อ้าวเหรอ
ใช่ฮะ
เออทำไมฮะระยะห่างนี่คือสื่ออะไรถึงตัวตนของปั๊มฮะ
อ่ะ
เอ่อคือจริงๆแล้วผมเน้นทางเนื้อเพลงมากกว่าความหมายของเพลงนะก็อย่างเช่นแบบว่าระยะห่างคนส่วนมากได้ยินเนี่ยอาจจะเป็นแบบว่าการเฟดตัวออกจากกันหรือว่าเลิกลากันแต่ว่าของผมเนี่ยเป็นระยะห่างในเชิงที่บวกที่ทำให้เรากับแฟนเราหรือว่ากับคนที่เรารักเนี่ย
ครับ
อืม
คบกันไปได้ยาวนานมากขึ้นแล้วก็ทำให้ยังแบบว่าเขาเรียกว่ากุ๊กกิ๊กกันเหมือนสาวๆหนุ่มๆตลอดเวลาอะไรประมาณ
อุ้ย
อ๋อ
นี้
สมัยสาวๆเลยทีเดียว
ใช่ฮะ
คือสมัยเหมือนเพื่อนกันแรกๆคือคนเราเป็นแฟนกันต้องมีระยะ
ช่วงแรกๆอ่าประมาณนี้
เออนะฮะ โอ้โหแล้วเป็นยังไงครับ feedback
ก็ค่อนข้างที่จะโอเคเพราะว่าจริงๆแล้วผมไปทัวร์ต่างจังหวัดมาก็จะมีว่าเพลงติดชาร์ตบ้างอะไรประมาณนี้ครับ
อืมอืม
เยี่ยมยอดเลยก็ฝากผลงานใหม่ของปั๊มด้วยนะคะอ่ะมาถึงพี่ต้นแล้
ฮะ ต้นครับต้น
วผมคิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งความต้องนิดนึงนิดนึง
โอ้โห
เดี๋ยวจะมีเพลงใหม่แล้วเดี๋ยวจะมีเพลงใหม่แล้วครับ
เหรอ
อ่า
ผม
โอเคจัดไปจัดไป
เดี๋ยวก่อนเขาบอกว่าเดี๋ยวพี่วิจะร้องตอนนี้
อะไร ยังยัง เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นแหม
นี่ต้องบอกว่าต้นเนี่ยเขาบอกว่ารสชาติความรักนี่คือตอนเราจัดรายการนะคนขอทุกวันทุกช่วงเลยทีเดียวนะฮะอัน
ใช่ไหมโอ้โหคนขอเยอะมาก จริงๆจริงๆเราก็แบบว่าเปิดตลอด
เดี๋ยวนะ
อันนี้เปิดตลอด
สาธุถ้าพี่โกหกนะขอให้บ้านบึ้มเหมือนกัน
เออถ้าพี่ไม่โกหกนะฮะก็ขอให้คนขอบึ้ม
นะ ขอให้พี่
<laughs> ไม่เกี่ยวนะฮะ
<laughs> ลาเล่นลาเล่น
ต้อง
โอเค
ลาเล่นนะ
บอกว่า ก็มีหน้าที่ร้อง
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
อ่าโอเคฮะรสชาติความรักเป็นไงฮะเพลงนี้คือต้องการสื่ออะไรครับกับรสชาติความรักฮะ
ค่ะค่ะอ่ะต่อ
คือจริงๆแล้วมันเป็นเพลงแรกในอัลบั้มสองครับคือที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะเป็นเพลงละครเพลงประกอบละครอะไรไปแต่คือเพลงนี้เราอยากจะเปิดด้วยความสนุกสนานคือมาได้
ครับ
อืม
อัลบั้มสองแล้วอ่ะอยากจะแบบเพลงช้าก็เยอะแล้วเพลงตัวเองไปร้องที่ไหนคนฟังก็หลับไปหลับกันตามๆกันอะไรเงี้ยก็เลยแบบอยากจะเปิดให้มันสนุกสนุกเลยแล้วก็เนื้อหาแบบความรักนี่แหละแต่เป็นในแง่บวกก็เลยกลายเป็นรสชาติความรักขึ้นมา
มาเลย นะ อ๋อ มันมันเลย ค่ะ เยี่ยมเลย
อืม
เออ feedback เนี่ยไม่ต้องถามแล้วแหละนะฮะว่ามันจะดัง
ครับผม
อืม
ขนาดไหนเพราะว่าคือทุกคลื่นเปิดไปทุกที่เปิดนะฮะจนบอกว่าพี่เปิดอีกได้ไหมอันนี้อันนี้พูดเรื่องจริงแล้วก็บอกว่าน้องครับพี่เพิ่งเปิดไปเมื่อกี้เองนะครับขออีกได้ไหมคะ
จริงๆแต่เราก็เปิดให้เหมือนกันนะ ชั่วโมงต่อไปก็เปิดเหมือนกัน
เออ นี่มีด้วยนะ
นี่
ต้องบอกว่าคือไม่เปิดให้นะครับมีเม้นต์มาว่าใน Facebook
โอ้โห
เอออย่างนั้นจริง
น้อง
ตามจิกขนาดนั้นเลยครับพี่
นะฮะ ต้องบอกว่าแฟนคลับคุณนี้บอกว่านะน่ากลัวมาก เออไม่คือน่ากลัวคือ
ชมหรือด่า
รักเขาใช่ไหม
อ่ะไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่ใช่ไหม
เขาแพงว่า
น่ารักน่ารัก
ไม่ใช่ไม่ใช่
คน
น่า
ไม่ใช่
นั้นน่ะน่า
รัก
คนนี้ใช่
กลัว
พี่พี่เป็นคนน่า
ไหม
คนนั้นน่ากลั
รัก
คนนี้ที่เม้นผมใช่ไหม
ฮะ
เออ นี่ก็บอกคือเขาอะน่ารักกับต้อนไง
เนี่ยแหละฮะถือถือป้ายผมอยู่ฮะ
คนคนที่กางเกงยีนจะปีครับผม
เอออุ้ยแปลว่าปั๊มปั๊มทำไมปั๊มไม่มองหน้าเลยเหรอปั๊มมองกางเกงอย่างเดียวเลยเหรอ
โอ้โห นี่พอผอมลงแล้ว
กางเกงมันเด่นกว่าหน้านี่ครับ
โอ้โห เฮ้ยพี่ เฮ้ยผมเชื่อเลยว่าพี่เขาดุ
คือจริงๆก็คือเราจะดีใจมากเวลาเวลาไปแบบตามขึ้นวิทยุอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พี่ๆเขาจะบอกว่าเฮ้ยเพลงนี้คนขอไม่เยอะเพราะว่าเพลงนี้เราตั้งใจมากจริงๆอะไรเงี้ยใช่
ครับผม
อ่า
ปีปีกว่าๆนะกว่าจะได้มาเพลงนี้เพราะว่ากว่าจะหาทีมที่ลงตัวอะไรเงี้ยมันค่อนข้างจะยาก
สุดยอด เรียกได้ว่าสมกับการรอคอยเลยใช่ไหมแฟนๆค่ะนี่
ฮะ
สมไหมฮะ
แฟน
ก็รอฟังเพลงต่อไปแล้วกันนะ
อ่าเขาบอกว่าเร็วๆนี้เดี๋ยวได้ฟังแน่นอนนะฮะ
อีกประมาณอาทิตย์กว่าๆนะฮะ
อ่าที่กว่าๆเองนะฮะ
น้อง เนี่ยเพลงอยู่นะคะนับถอยหลังและอีกไม่นานเกินรอเราจะได้ฟังซิงเกิลใหม่ของพี่ต้นนะคะอ่ะวันนี้สนุกสนาน
เออ
อาทิตย์กว่าๆแต่ว่าเดือนไหนไม่รู้
มากๆเออ
นะครับผมล้อเล่นใกล้ๆนี่แหละเหมือนกัน
ขอน้องก่อนนะ
เออพูดเยอะอะไรนะพระแพงว่าไงครับพระแพง
เอาน้องน้องน้องตอนนี้ก็มี นิสัยไม่ดีนะ
เสียไม่ดีเดี๋ยวจะมีซิงเกิลเพลงต่อ
อ่านิสัยแย่ต่อเลยใช่ไหม
เพลงอะไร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 รู้ยัง
เพลงเร็ว
เพลงเร็วนะฮะอ่ะช่วยบอกหน่อยแล้วกันนะฮะว่ามันจะเป็นแนวเพลงยังไงฮะ
เพลง เพลงเร็วล้อลิงล้อลิงหรือล้อเรือ
เออ
ลอลอลิง
อ๋อล้อลิง
เพลงเร็ว
อันนั้นไม่ใช่
นี่คือชื่อเพลงหรือเปล่าคะ
นะ
ไม่ใช่จริงๆคือเพิ่งคุยก็ก็คงจะไม่เกินเดือนหน้าน่าจะได้ยิน
ใช่
อ่า
กันเพราะว่าเป็นเพลงช้าค่ะ
อ่า
อ่
ลงมติแล้ว
เพลงช้าเลย
า
ใช่
อ่าน้องปั๊มมาน้องปั๊ม
เออ อ่าปั๊มปั๊ม
เราไม่พูดอะไรมากครับผมเราออกเลยดีกว่า
มีละครไม่ใช่เหรอละครละคร
ยังยังไม่อยากบอกอะไรครับผม
อ๋อเดี๋ยวอุบไปก่อนนะ
เออ
คือให้ดูทีเดียวเลย
ให้ให้ให้ตามดูให้ดูทีเดียวเลยดีกว่า
ธุรกิจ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  อ๋อ
ไม่ได้เลย
อ่ะมีธุรกงธุรกิจแล้ว
เขามีธุรกิจด้วย
โอ้โห
โอ้โห
จริงๆ
อะไรอ่ะ
สักหน่อยได้ไหมอ่ะ
นี่จากผลงานไปร้านธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยก็ตอนนี้ผมเปิดร้านอาหารด้วยนะฮะ
ที่ไหนฮะที่ไหนฮะที่ไหนฮะ
ไฮโซ
ทำเองหรือเปล่า
ก็ไป
ลงไปผัดทำเองนั่งหั่นอะไรอย่างเงี้ยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เพิ่งไปทำมา
ไม่ขนาดนั้นใช่ไหม
ไม่ขนาดนั้นไปเลย
เพิ่งไปทำมาวันจันทร์นะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วมันมีแบบว่าถ่ายหนังสือหนังสือผมเลยต้องแบบว่าทำอาหารเองเป็นด้วย
ครับ อ่า
ก็ ร้านล้านลานะผมพระรามเก้าซอยสิบสามฮะ
อ่า
โอ้โหเอาเป็นว่าไป
นั่งกินกันได้
ไปไปเจอได้นะฮะปั๊มทำเองหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าร้านปั๊มแน่นอนและที่สำคัญครับก็เดี๋ยวเจอเพื่อนๆนะฮะ
จ้ะ
เอ เอฟ นะฮะที่ร้านนี้แน่นอนนั่นเองนะครับ
ก็เจอกันเองอย่างเงี้ยแหละครับ
ฮะ
อยากไปเจอ เอ เอฟ ก็ไปร้านร้านลาได้
อ่าได้เจอแน่นอน
นะ
นะคะ
ชอบ เอ เอฟ ร้านไหนผมว่าบางที เอ เอฟ ไม่ต้องยืนเต็มร้าน นะแฟนคลับนะฮะเอาเป็นว่านะ
อ่า
ค่ะ
ครับในส่วนของซิงเกิลต่อไปติดตามด้วยละกันนะครับแต่ว่า
ติดตามด้วยติดตามด้วย
ปล่อยซิงเกิลมาแล้วช่องทางในการดาวน์โหลดล่ะเออเพราะว่าบางคนเนี่ยชอบเออฟังตามคลื่นวิทยุแต่ว่าบางทียังไม่มีในโทรศัพท์มือถือมีไหมฮะ
อ่ะ
อ่าจะดาวน์โหลดทำยังไงบ้างลุย
อ่า
ผมพูดผมพูดตรงๆเลยนะ
เลย
ครับผม
ไม่มีไม่มีแอปเลยนะผมว่าทุกวันนี้วงการเพลงของเราเนี่ยซบไปเยอะมากเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยใช้
ฮะ
เอ็ม พี สาม ใช้ของเถื่อนการโหลดแบบทุกแบบผิดๆอ่ะ
อืม
ครับผม
ฟรีๆมาอะไรเงี้ยแล้วทำให้ศิลปินเนี่ยหลายๆคนก็หายไปเยอะ
อ่าฮะ
ที่เราชื่นชอบสังเกตจากสมัยก่อน
ฮะ
ต้องต้องทำยังไงฮะถึงจะ
เพลงดีๆเยอะมาก
ได้แบบดีๆอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเกิดอยากจะช่วยอุดหนุนเศรษฐกิจไทยนะฮะก็
ค่ะ
ขอเพลงนะรสชาติความรักเข้ามาได้
โอ้
โอ้โห
นะ
ล้อเล่นล้อเล่นโหลดโหลดดาวน์โหลดที่ถูกกฎหมาย
โหลดกันเลย
อ่ะ
จัดมา
two music dot com สะกดเป็นไหมฮะ two music dot com
ทอทหาร
เป็นนะฮะ
เป็นอยู่แล้ว
รอเรือสระอู
ไม่ใช่ภาษาไทยครับ โอ้ยพี่ผมเหนื่อยจริงๆเลยผมพูดกับพี่ true music dot com แล้วก็เป็นเอ็ม
อืม
พี สาม Combo เดี๋ยวนี้คือไม่ได้แพงอย่างที่ท่านคิดนะฮะผมบอกไว้เลยเพราะว่าสามสิบกว่าบาทเท่านั้นแล้วก็สามารถโหลดได้ยกยก
ครับผม
เอ็ม พีสามนี่คือเยอะเลยเป็นร้อยเพลงเลย
ค่ายเลย อยากจะโหลดกี่ร้อยเพลงก็โหลดมาเลย
โอ้โห
แต่แค่สามสิบ
สามสิบกว่าบาท
คุ้มมาก
บาท
ใช่ฮะเป็น
สุดยอด
combo ตอนนี้นะฮะรีบสมัครไว้เลยนะไม่ใช่ค่าย True อย่างเดียวนะค่ายอื่นเยอะแยะต่าง
โอ
ฮะ
ประเทศได้หมดครับ
อ่าน่าสนใจนะคะ
โอ้โห
ฮะ
โปรโมชั่นใหม่ล่าสุดจาก True เนาะ
ผมพูดถูกไหมฮะมีอ่าถูกนะฮะ
ถูกไหม อ่าเอากิ๊บ
เดี๋ยวข้อมูลผิดพลาดเดี๋ยว
บอกว่าช่องทางการติดต่อไปแล้วนะฮะบอกว่าต้นพูดมาก็คือโหลดไปเมื่อกี้ได้ทุกคนเลยนะจากบ้าน
นะ นะฮะ ได้หมดเลยได้หมดได้หมดอ่ะ
เอ เอฟนั่นเองครับงั้นแต่ละคนต้องมีแฟนคลับชื่นชอบของตัวเองอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
อ่าเฟซบุ๊กของแต่ละคนนะฮะ
ที่ตามๆนี่คือโหลดฟรีตลอด
โอ้โห
จริงหรือเปล่าอ่าเขาบอกไม่
ฮะ อ่าไม่เหรอไม่เหรอไม่ไม่เลยคือไม่โหลดเลยใช่ไหมอ่าเรา
ไม่
ไม่
เล่น
จริงไม่จริง
ไม่ไม่ต้นฮะก็แพงครับปั๊มครับพี่เสื้อน้ำเงินครับไม่ไม่ไม่คือคือยอมรับว่าโหลดนะแต่ปากบอกไม่นะโหลดหรือ
อ่า
อุ้ย
เปล่า เสียตังค์
โหลดโหลด
นี่เขาออก
เออ
โหลด
จะเป็นแฟนพันธุ์แท้ขนาดนี้ต้อง
โหลด
ฮะ
เสียตังค์อยู่แล้วใช่ไหมคะ
นะฮะ
นี่
มาช่องทาง Facebook
ช่องทาง
อ่ะนิดหน่อย
กับ
Facebook
นิดหน่อยมาเลย
ค่ะ
พระแพงครับ
ของแพงก็ที่เล่นบ่อยๆตอนนี้ก็จะเป็นทวิตเตอร์นะคะก็เป็น P A P A N G underscore สุภรดาเลยนะคะ
ครับผม
ก็เข้าไปตามได้ แล้วก็มีอีกที่หนึ่งคือที่ Facebook ก็ไปที่เพจแล้วก็ search คำว่าพระแพงคลับก็คลิกไปกดไลค์กันเยอะๆนะคะ
อ่า อ่า
โอเค
ชอบก็กดไลค์กันเข้าเข้าไปฟังเข้าไปฟังพระแพงแบบว่าเบื่อโว้ยเบื่อโว้ย
ขอปั๊มบ้างของปั๊ม โอ้
เราเล่นเราเล่น
เฮ้ยคุณ
รักรักรัก
อันนี้เป็นทุกซีนเลยขอนิดนึงขอ
เออฮะ
อ่ะปั๊บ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 
นิดนึง
อ่ะปั๊มครับ
ผมก็เป็นทวิตเตอร์เหมือนกันนะพิมพ์ว่าปั๊มนะครับ
ครับ
P U M P underscore F ห้าครับผม
ค่ะ
อ่า
ต้นต้น
โอ้โห
มา
อะไรนะ P P
ไม่เป็นไรตอนตอนนี้ให้ไปก่อนเดี๋ยวหลังฉากเป็นของปั๊ม
U
เอออ่ะต้น
โอเค
ฮะ
P P P อะไรนะฟังไม่ทัน
P U M P ปั๊มน่ะ สะกดง่ายถ้าผู้ชายไม่เข้าใจคำว่าปั๊มนี่ไม่รู้จะอะไรแล้วเนี่ย
P U M ปั๊ม ปั๊มก็ P U M ปั๊ม มันต้องมี P
เฮ้ยมันมีพีอีกตัวหนึ่ง
อ๋อโอเคปั๊ม
P U M P ปั๊ม
ปั๊ม
P U M P เพราะว่า
อัน
เนี่ยถนัดเลยนะเนี่ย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 
อ่า ผ่านผ่านผ่านไปผ่านไป
โอเคอ่ะของพี่ต้นนะคะ
ผ่านไป
อ่ะต้นฮะ
อ่ะ
ของผมทวิตต้องทวิตเตอร์ไม่ต้องพูดถึงเพราะว่า
โลเทคไม่ใช่
โลจริงๆจริงๆผมไม่เล่นผมไม่เล่น
ล้อเล่นล้อเล่น
ไม่เล่นจริงไม่เล่น
ฮะ เล่นแต่ Facebook อย่างเดียวนะครับ
ไม่เล่น
Facebook อย่างเดียวตอนนี้ผม
อ๋อ
เพราะว่า
ก็หาอยู่เลยว่าใครมา
เพราะว่ามันแชทคุยกับผู้หญิงได้
โอ้ย
ตลกตลกปั๊มอย่า
เอาละครับผมต้องบอกว่านะฮะจริงๆแล้วถ้าพูดจากคนในบ้านเดียวกันแต่มันน่าเชื่อถือจริงไหมอ่าจริงไหมฮะปั๊มปั๊มเรื่องจริงหรือเปล่า
ไม่ไม่จริงครับไม่จริงไม่จริง
ผมไม่ค่อยอยากพูดอะไรมากนะฮะ
เฮ้ยพี่ไม่มองหน้าต้นไม่ต้อง
ครับ
วันวันวันนั้นพี่ต้นหน้ารถผมเฮ้ยเดี๋ยวเล่นอย่างนี้
มองหน้าต้น
ที่พูดเนี่ยกดกดไลค์เฟซพี่หรือยังกดไลค์เฟซพี่หรือยัง
เรื่อยๆแล้วกัน
ก็ Tol ตัวใหญ่เข้าไปกันได้ Tol ตัวใหญ่
ครับผม
ค่ะ
นะฮะ
มาหาได้เลยเจอเจอแน่นอนฮะ
งั้นฝากไว้หน่อยนะคะสำหรับผลงานใหม่ล่าสุดของทุกๆคนนะคะจากบ้าน
อ่ะ
เอ เอฟ Academy Fantasia นะคะไม่ว่าจะเป็นต้นพระแพงแล้วก็ปั๊มขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ขอบคุณด้วยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณจริงๆครับวันนี้ขอบคุณพี่ๆด้วยขอบคุณพี่ด้วย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ต้องบอกว่าครั้งนี้พวกเราสองคนเนี่ยลำบากใจมากนะครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็คือเรียกว่าดังเป็นพลุแตกมาก
สุดๆเลยนะคะ
ถามอีกคนนึงอีกคนนึงก็เอ๊ะเมื่อไหร่จะถามเราเนี่ยโอ้โหดูสิฮะ
อย่าเพิ่งนี้ก็ป้าโอ้โหเสียใจ
อย่าพรุ่งนี้กลับไปแล้วกันนะฮะ
อ่ะ